สวัสดีค่ะวันนี้จะพาท่านมาชม ผ้าไหมนะคะผ้าไหมนาโพ เป็นผ้าซิ่นตีนแดง ลาย ขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนะคะและลายอื่นๆก็มีนะคะเจ้าของร้านมาจากนาโพค่ะมาขายที่ร้านมิตรนิยมในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะขอเชิญทุกท่าน มาเลือกชมเลือกหาผ้าไหมไปด้วยกันค่ะ
กินหัวใจไหลอยู่ดิ
อืม
เอามันออกเฉียงเฉียงมาแล้วมานะ
ผู้ใดเขาสูงๆเลยเขาได้โชว์ทั้งหัวทั้งตีนนะ
นั่นเนาะ นั่นเนาะ
อืม
เนี่ยเนาะ
ตีนสวย
มันออกลายเฉียงนะคุณเลยบอกแล้วว่ามันเฉียงเสียเลยเลยมักเนี่ย
อืม ตี
เนี่ย มันเฉียงมันน้ำตูนะ
แมน
อันนี้มันตรงนี่ มันมาลีตัวนี้มันตรงเนาะจะมาบอกนะ
อืม
เนี่ยตัวนี้มันตรงนี้ เนี่ยตัวนี้มันตรงนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตัวนี้มันตรงกันว่าเนี่ยจับขึ้นไปปุ๊บมันตรงกันนะ
อืม
มันไปดีน้อยเนี่ย ไอ้ดีมันตรงนี้นะ
อืม
ลายตรงกันปะ
ไอ้ตรงมันตรงมันบ่เฉลียงเฉลียง
มันเฉลียงเฉลียง
อืม
นี่อันนี้งามได้ไงนี่เราลดน้อยไง นี่ ลายแก้วมังกร <laughs> พรีเมียมเนี่ยเกรดเอพรีเมียมเหลือพื้นเดียว
อ่า เนี่ยบ่ได้คนเดียว
งามงาม นี่สีเขียวนี่งามเนาะ
มันขึ้นไหมเขียวก็เหลืองไหม
จะว่าขึ้นบ่ จะว่าขึ้นยังว่า จะว่าขึ้นอยู่ว่าจะว่าขึ้นนะ
โอ้
จะว่าขึ้นค่ะเนาะ
ขึ้นค่ะ
ขึ้นกล้องค่ะพี่นะ
สวยสวยสวย
ขึ้นกล้องนี่จะว่าบ่นะ
อืม
นี่พื้นเดียวเด้อค่ะเด้อเนี่ยเด้อ
ลายนี้มีพื้นเดียวนะคะ
ไปหมดแล้วให้หกผืนไปหมดเลย
คงเหลืออยู่พื้นเดียวลายยังก่อน
อะไรรอรถหน่อยลายแก้วมังกร
ลายแก้วมังกร ลายแก้วมังกรสีเขียว
เจ๊บอกว่า ทำไมตั้งชื่ออะไรไม่พอเลยเอาแก้วมังกรนะยาย
บ่
ต้องเอาให้พอนะ เอามาไหนเราเอาบทนั้นว่ะ
ใคร
เจนะเจอยู่วีรังเนี่ย ว่าสิหมอเป็น40,000 50,000พุ่นน่ะ
สำหรับลายแก้วมังกรผืนนี้นะคะที่เจ้าของกำลังโชว์อยู่นี่นะคะ เจ้าของบอกว่า คงเหลืออยู่ผืนเดียวที่ถืออยู่ณขณะนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าลายนี้ ขายหมดแล้ว คงเหลืออยู่ผืนเดียว สำหรับลายแก้วมังกร สีเขียวลายนี้นะคะเหลืออยู่ผืนเดียวค่ะ แต่ลายอื่นๆนอกจากสี เขียวลายแก้วมังกรผืนนี้นะคะ ลายอื่นๆสีอื่นๆก็ยังมีให้เลือกชมอยู่หลายสีนะคะคงยกเว้น ลายแก้วมังกรผืนนี้นะคะคงเหลืออยู่ผืนเดียวค่ะ ขอเชิญท่านๆรับชมสีอื่นๆลายอื่นๆไปด้วยกันนะคะที่ร้านมิตรนิยมค่ะ
บรีบทมีน้ำเสนอความบรีบท
โอ้
ขอเจ้าฟ้าหญิงบรีหมดเลย
ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีค่ะ นี่บ่
คนนำเสนอลายนี้หมด
สีน้ำเงินม่วง ม่วงน้ำเงิน
น้ำเงินม่วง
เดี๋ยว
สีน้ำเงินม่วง
อืม
ออกฟ้าฟ้าม่วงม่วง
อืม
สวยนี่สีสวยนี่เนาะ
เออสวย อืม
เหลือผืนเดียวนะคะเหลือผืนเดียว
ลายนี้สีนี้มีอยู่พื้นเดียวหรือ
2 เมตรมีผืนเดียวน่ะมาแล้ว
อืม เออ
มาหมาดิ
อืม
นี่ที่เหลียวจะว่าวัฒนะอันนี้ขอมันวลีมันกันนั่นแหละแต่มันขั้นมันขั้น
อืม อันนี้อันนี้ อันนี้มีขั้นแต่ว่า
มีขั้นขอมันวลีมีนาคน้อย
มีขั้น อืมอืม
มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วย
โอ้นอนเอิญเป็นคนละ
นี่อันนี้ขอมันวลีนะคะ อันนี้นาคน้อย
อ่า อืม
แล้วก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตัวนี้เป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใกล้ๆอ่า
อันนี้ขออันวลี นี่ดาวน้อย นี่นาคน้อย แล้วก็อันนี้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วย
เออต้องดู
เนี่ยมีขันสำหรับ
เออนี่เอิญมีขันเนาะเออมีขันอ๋อ
ห่อยาเนาะ แต่ว่าห่อยาค่ะบ้านเขาห่อยา
โอ้ยห่อยา ห่อยาก็เอาแต่มีขันเตีย
ได้ มีขันจ้ะ
โอ้
ยา อันนี้สำหรับยานี่ได้บ่ได้ยาเขาบ่เฒ่าได้ไหม
ฮาเทีย บ่แม่นฮาเทียฮาเทียยาอย่างไทยลายนกยูงเฮ็ดจังได
กเป็นห่อสั้นสองบันห่อสามผืนพุ่นนะ
โอ้ห่อหลายแท้
ห่อซ้อนสองผืนสามผืนเป็นมัน
โอ้ ปา ดปานนั้นบ่
จะเป็นห่อหลายซ้อนหลายแสนนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีหลายเนาะอืม
บ้านเขาต้องผู้ใดเป็นยาต้องห่อสามผืนแม่พ่อของ
ว้า
อ้ามาเงินที่ยังแต่ดอกเนาะข่อยก็ได้ห่อฉันข่อยก็ห่อดอกคน
อืม แม่น
เอา ห่อไปตามข่อยแล้วนะ
เนาะ
ตามสเต็ปข่อย
โอ้อันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
มีขั้นก็สวยเนาะ ขั้นก็สวย อันนี้ก็